หน้าขาตึงและสะโพกที่ตึงส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่าที่เราคิดค่ะ เพราะจะทำให้ข้อต่อสะโพกและเข่าเคลื่อนไหวได้ไม่เต็มที่ เวลาเดินวิ่ง หรือยืดเหยียดจะรู้สึกติด รู้สึกตึงตลอด ส่งผลให้กล้ามเนื้อรอบเข่าและหลังล่างต้องทำงานชดเชย จนอาจจะมีอาการปวดหลังหรือเจ็บเข่าได้นั่นเองค่ะ อีกทั้งยังทำให้เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี ขาบวมง่าย รู้สึกหนักขา ขาเย็นเป็นคนขี้หนาว ส่วนใครที่ฝึกโยคะอยู่ ก็จะรู้สึกว่าเข้าท่าต่างๆได้ยาก โดยเฉพาะท่าในกลุ่ม back bend หรือว่าท่าที่ต้องแอ่นหลัง ไม่ว่าจะเป็นท่าสะพานโค้ง ท่ากโปตาสนะนะคะ เพราะแรงดึงจากหน้าขาจะทำให้อุ้งเชิงกรานเอียง ดังนั้นการยืดหน้าขาเป็นประจำจะช่วยให้ร่างกายเราสมดุลและเคลื่อนไหวได้เบาสบายขึ้นค่ะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองสะโพกตึงขาตึงเข้ามาเรียนด้วยกันได้ในคอร์สฉีกขา 30 วันค่ะ คอร์สนี้ให้มากกว่าการฝึกฉีกขาแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ